กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวยาวอ่าในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ่าพอดีว่า บ่าวยาวอยู่บ้านแก้งไข่พี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ
นี่ของเจ้านี่บ่
โดย
ของเจ้าต้องเออนี่บ่รู้เอ้ย
อาแม่นแม่
ก็แม่น
โดยโดย
ข้างหน้า
เอาขอบใจหลายๆแม่
พี่ก็
อ่าโดยโดย พี่น้อง พอดีบ่าวยาวอยู่บ้านแก้งไข่พี่น้องเอ้ยอ่า เมืองเซโปนเนาะเอ้ามาไอ้กะ
จอนี่ มาไอ้
อ่าอาจออาจออาจอ
เออจอนี่
อ่า มาเห็นเพื่อนซ่านหลังนี้เลยพี่น้องเอ้ย อ่าเรื่องหนัง จักเพิ่นเฮ็ดหยังกรุกกลัวอยู่เนาะ เดี๋ยวขึ้นไป
เออพอใจแต่หึงแล้วลูกเอ้ยของแม่ลูกแม่
อ่า ถามก่อนพี่น้องเอ้ย สิเอามีให้เพิ่นเนาะ เอามาพบพ้อกับบ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกสู่ทุกคนพี่น้องพอดีว่าทางบอดี้เพิ่นอาจจะได้เอาห้องสีมาลงพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่านี่กะเหมาะอยู่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้สะเงียดบ่
เอ้ยชนะนักมาเลย
<laughs> หนาวหนาวเพิ่นว่าสะเงียดสะเงียดเนาะ เออ สบายดีแม่สบายดี สบายดีโดย แล้วอยู่กับไผน่ะ
นี่ลูก ลูก
อยู่กับลูกบ่
เอออยู่กับลูกลูกนึงยังน้อย
ลูกใช้ลูกนะ
เฮ้ยแปลจ่าใจมวยลอก
ใจเอ็มเพล
อ๋ออ๋อนี่ลูกละมานี่มานี่
จอกนี่ไม่
นี่ไอ้
เออป้าเติมหัวใจ
เอ อ
เยอะ
โต
สบายดีสบายดี
ไปดิตั้งที่ได้
เดี๋ยวตะกู้เด้อตะกู้ เออมันยังคือจูไพ่แบบสั้นน่ะนะบ่
ไอ้เอ้ย
ไทยเอ้ยหมูมีเออ
บ่คือจูไพ่แบบสั้น
ชอบชอบไปเลย
นอนนี่เอ้ย
โอ้แล้วว่าอย่างแม่แม่สบายดีแม่
เออสบายดีลูกเอ้ย
แล้วว่าเราฟังเล่าบ่ออกบ่ เราว่าเล่าบ่เป็นบ่
เออ
เสือไปไปละ
โจเจ็บบ้านเราบ่ไหวตัวจุ
อื มบักหลาบ่เป็นบ่ลูก ฟังความเล่าออกอยู่บ่
เออบ่เป็นคำลาว
บ่เป็นเนาะ
เออบ่เป็น
แต่นั้นได้บ่เป็นอยู่
เออเป็นนะช่วยหน่อยเออลูกเอ้ยคอยเป็น
เป็น เป็นหักเท่าน้อย บ่เป็นหลาย
อืมเป็นเออเป็นช่วยหน่อยมาได้หลาย
อืมเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหยังกินน่ะ
เอากินนะก็เอากินมาได้ เขากินมาได้
บ่แม่นเฮ็ดหยังกินน่ะ
เออเฮ็ดกินนี่
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
นี่เฮ็ดผักนี่ นี่ผักอันนี้
หนึ่งพักบ่
เออหนึ่งผักนี่
เป็นหยังอ่ะอันนี้บ่ในหนึ่งเข่านะ
เออเออหนึ่งข้าวไอ้กี่
ป้า
เข้าพัดเข้าบ่ได้อู้
หนึ่งข้าวไอ้นี่
หมดแนว
มันหนึ่งไร่อยู่บ่นี่แม่
นึ่งข้าวไว้ อันยาระก็จะมังไงจัง
มันใช่สิ
นึ่งข้าวไว้
หนึ่งไร่บ่นี่นะ
เออ
ปาดพี่น้องเอ้ย
โอ้จังไปทุกข์อะลูกเอ้
เข้าเข้าเราได้หมดไก่เราได้หมด
ย
อืม
นะ
สิเฮ็ดจะได้กินนี่หนึ่งบ่
นึ่ง
หนึ่ง
นึ่งนึ่งชื่อเก็ต
อืม
แต่น้ำเช
ขวด
หาแต่น้ำเชกี่
กิน
หาแต่น้ำเชกี่นึ่งเก็ตลูกเอ้ย
เออหนึ่งกิน
เออนึ่งเก็ต
อยู่นำกันจะคนนี่นะ
บ่าช่องนี่แม่ก็
สองแม่ลูกนี่บ่
ลูกเออช่องแม่ลูกนี่
ผัวไปไสผัวนะ
ผัวตายให้ได้หึงแล้วได้ลูกเอ้ย
ผัวตายแต่เฮิงแล้วโอ
เออ้
ยเนาะ
ชีชีไปเจอชีไปตาย
เอา
อืม
อืม อันนี้ก็เพื่อนซ่านเล่าพี่น้องเลย
อืม
ป้าลมผักลมเน่แท้เนาะ
เออลบลูกเออ
สงเงียดสงเงียด
เออชะแงดชะแงด
อ่าเพิ่นซื้อยังไม่ตู้นี่
นี่ แม่ใจ
แม่ใจ
เออ
โอ้ย จักปีแล้วเจ้า
โอ้ยมาจากตีลูกเอ้ย
บ่จักบ่ว่าเจ้าของจักปี
เออ โอ้ยจดไป
โอ้เนาะ เอาหนึ่งแม่หนึ่งแม่
ที่หนึ่งช่างไปไม่ถูก อะไรจ้ะ
เออ
ลวดไอ้สมัง
ฮะ
กินกินอ่ะ
โดย
ข้าวฮะ นี่กินข้าวไปกินข้าวเนาะ
โดยโดยโดย
อะไรจ้างวดไม่กินสมังสิ
เออ โดยโดย
กินข้าวเนาะ
เฮ็ดเลยเฮ็ดกินเลยกินข้าวเลยเนาะเดี๋ยวจะมีไม้ต้ม
บ่ไปกินข้าวเนาะ
โดยพี่น้องมันเอิ้น
บ่เจ้ากินข้าวเนาะรวย
เลยจะเลยเนาะ
เออจะโดยเนาะ
พี่โดยพี่น้องเอ้ย
เออ
เราเอิ้นบ่ยาวกินข้าวพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกันว่าซั่น
เออ ปัดประวัติที่พวกเลือกกันเนาะ
กินข้าวน้ำกันบ่เราอะเนาะ
อืม
เออ อ่านบ้านนี้มีมีจักหลังมีจักเฮือนหลังคานี่แม่
โอ้ย โอ้ย เบิ่น
ฮอดร้อยบ่
เออเบิ่นเบิ่นมา
บ่ฮอดเนาะ
ทำชิป
สามสิบบ่
อืม
อ๋อบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
อืม
โอ้บ้านแก้งไข่
เออบ้านเก่งไทยี่
เมืองเซโปนพ น้องเอ้ย
อืม
อ่าๆๆๆเพิ่นมีห้องสีอยู่บ่ ห้องสี
คงสีมาได้ดู
บ่มีบ่ห้องสี
ได้อะเฮินก็ได้เฮินได้เงินได้หงสี ค่อยก็มาได้ก็ค่อยตำอีก
ในบ้านนี่บ่ได้มีบ่
มีบาทได้
มีกับของเพิ่นสิบ่
เออ
มีแบบว่าของส่วนตัวเพิ่นสิบ่แม่ อ
เออื
ม เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขึ้นขอขึ้นเบิ่งเฮือนเพิ่นเด้อ
เออขึ้นขึ้น <laughs> ขึ้นรวย คอยไม่ได้
เด้อเด้อเอ้ย โอ้ย ไม่ยากเลย ตัวจูไฟแบบซี่นี่แม่ บ่ย่านไฟใหม่บ่
เอาฟังคนนั้นเอาเตี้ยไทยเอ้ย
อาบ่ได้เอาเอาบุญเลย
โดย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 
แซ่ลกนี่โอ้หมูมีดอกบ่หมดแล้วไอ้เอ้ย
โอ้ โดย
น้องเอ้ยไป
เข้าได้
โอ้พี่น้องเอ้ยป๊าบบ่ย่านเจ้าบ่ย่านบ่นี่ บ่ย่านไฟใหม่เฮือนบ่
ช่วงปลายตรักเอ้ยตาเอ้ย
เอ้ยบ่
อันนี้ผู้หญิงบ่คือผู้ชายนี่
บ่ฮู้ความลาวลูก
บ่ฮู้ความลาวซ้ำบัดนี่โอ้ยเนาะแม่เนาะ
อืมนี่อยู่นอนนะแม่กับลูกนอนนี่
แม่กับลูกนอนอยู่นี่
โอ้ขอบคุณนะ
เพิ่นบ่ย่านไฟไหม้เฮือนบ่คือหนึ่งเข้าแบบซี่แม่
ใช่ใช่เด็กตอดเราเลย
นี่คน ได้
หมูมีแล้วเดี๋ยว
มีหยังกันนี่ โอ้ย อันนี้หนึ่งเนี่ยสวยเข่าบ่
หมดแล้วเออ
โอ้
โคตรโพ
เดี๋ยวลูก
เบิ่งอ่ะเบิ่ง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 
เอาเอานั่นบัก
สังอันนี้พี่น้องไอ้เล่ฮักเล่
นี่
เล่ฮักเล่แน่เบิ่ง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 
เออ เออ
เล่บ่พออยู่ขาดพร้อมนี่ติ
เออ
โทษเด้อพี่น้องเด้อ
chưa nghe được cái mẹ cái chắc mấy này cứ
ได้ยังจักถึงอยากดังได้เอ้ยหมดแล้วก็ได้
chôm mi to thì mặt ăn phải còn tôn chôm mi chùa
เด็ เราก็ช่วยที
จักเพิ่นเว้าหยัง โอ้
chùa đây có cần gì
อันนี้ ว้า
mình to chuyện mặt ăn này
ช่วยหา ช่วยทีช่วยขึ้นไหว
ไฟใหม่หมดเลยพี่น้องเอ้ย หัวยังไปตู้ ว้า
นกเขา
โอ้
ปั้นเขาเยอะกิน
โดย
ก็โตปั้นเขา
แต่ละอันแต่ละอย่างเพิ่นเนาะโพดโพ
โอ้ เอออังกะไม่อันจุกแปลกขัน เกี่ยมปั้นเขาอมลูกปั้นเขาจะกิน
เนาะ
ก็เออลูกเอ
โดย้โดยโดยโดยแม่อันนั้นผู้หญิงบ่คือผู้ชายน่ะ
ย เออ ผู้ชาย
ผู้ชายบ่ล่ะ
เออ
เข้าเฮียนอยู่บ่
เห็นเออเห็นเห็นบ้านหลังนี่
เฮีย ไปเฮียนมาล่าง อ
เออื
ม เฮาย่านไฟใหม่เอื้อนเจ้านี่แล้วนี่
คือไฟไหม้โอ้ยตามา นอนนี่นอนแม่นี่ลูกนี่
อืม
นี่ก็บ่ได้แต่ไม่รุน
มีแต่ขาดขาดเนาะ
เออ
อ่าเด้อ แสบตาพี่น้องเอ้ย คอนไฟ
ดังไพ่หนาวดังไพ่ลูกเอ
อ้ืม
ย เอ็ดให้เอ็ดชวนพอเดียวมัน
โดยโดย เห็นไหม
ลูกก็อยู่เฮิน
อันนี้บ่
เออ
เฮ็ดผู้เดียวบ่
เออเฮ็ดพอเดียวเนี่ย
ผัวน่ะตายแล้ว
เออพอตายแล้วเฮ็ดพอเดียวก็ ลูกเออไปเฮียน แม่เฮ็ดให้
โอ้ เจ้านี่เป็นเป็นหยังกัน เป็นน้องเจ้าบ่นี่นะ
นี่
เลย
ลูกใครนี่
ลูกเจ้าบ่
เออลูกใครนี่มาลูกก๊อก
โอ
ลูกก๊อกเอ้ยนี่ลูกเอ้ย
้ เจ้าน่ะเป็นแม่บ่อ๋อ
เออเจ้าเจ้าเจ้า
เออใช้เฮือนเจ้านะ
ที่เฮินคอยเลยเว้ยเนี่ย <laughs> อันตีเนี่ยตะบัวละเฮคอยแล้วมาได้ลูกพอนี่มาเดียว
ลูกเจ้าบ่นี่กะ
นี่
แม่น
นี่กี่ล้าน
หลาน
เออ
อ๋อ
ล้านนี่ พออันให้เฮ็ดเอ่อแม่นพอนี่
พอไปเห็ดมัน
เออเฮ็ดมันมัน
โดยโดยโดยแม่อ่า เราเว้าภาษาลาวบ่รู้เรื่องเนาะบ่จักเนาะ
เออ
เราฟังบ่บ่จักภาษาลาวพี่น้องเลย
มาคอยแล้วไม่ได้ที่รู้เอ้ย
อืม
พออันนี้แล้วน้องไม่ได้แก่บะผู้หนึ่งรู้ผู้หนึ่งนี่รู้
เลย
อืม เฮ็ดให้เฮ็ดชวนเฮ็ดให้
เนื้อหินหยาหินใหญ่ หินเสีย
อืม
ไม่ได้เงินไม่ได้คำพอในเลยเลย
เอาน้ำเอาในมาใช้กินนี่นะ น้ำเอาน้ำมาใช้กิน
น้ำน้ำกินนี่ได้กินน้ำฉางกิน
กินน้ำสร้างบ่อ๋ออาบได้ใช้น้ำอาบ
เออน้ำ เอออาบแล้วมาเฮลนี้ น้ำช้าง
อาบกับน้ำสร้าง
เอออาบแล้วน้ำช้าง
ทั้งอาบทั้งกิน
<laughs> น้ำกินนะน้ำช้าง <laughs> กินเลยอาบแล้วที่เอ้ย
อ๋อ
น้ำช้างด้วย
โดยแม่โดยโดย
เออ ตอนนี้
ข้าวเพิ่นก็มีแต่ใส่มุ้งเนาะ
เออใช่มุงไม่ได้เป้าลูกเอ้
ได้เป่า
ยเป้าแล้วไม่ได้แต่
ใส่มือ
อันนี้ก็ข้าวบ่
เออเขาเฮ็ดให้เฮ็ดชวนเขาเดียว
เขา
อ๋อ
ลูกเห็น แม่เกดให้
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาเนาะ
คอยแล้วมาดีมาเจ้าบักเฮินคอยแล้วมาได้เฮมเฮ้ยมาเจ้าบัก
ป้าไปเบิ่งเฮือนเจ้าใส่ไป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 
เออ ไป
ไปไปไปเบิ่งไปไปเอาไป
ไป
พี่น้องเอ้ย
คอยแล้วมาได้ลูกเอ้ยคอยแล้วเอ้ยคอยก็เป็นไม้ไม้ในแต่น้อง
เจ้าก็หมายคือกันบ่
โดนมเออ <laughs> คอยละไม้ คอยไม้นี่แต่ยังนม
เอา แล้วก็ผัวปะคือกันเนาะ
เออยังนมไม้แล้วคอยนี่ ดูเอ้ย
โอ้
เอ็ดมันเอ็ดมันเดี๋ยวมาได้ก็ดิ
ย โดย
เออดูเออ
ปะปะปะลงไปเบิ่งก่อนไปค้อนข่อยค้อนไผ
เมื่อต้องกินข้าวอ่ะ
ฮะ
นี่กินข้าวมากินข้าวลูกเอ้ย
อ๋อแล้ว ปะปะเสียกินโลดกินโลดเพิ่นเอิ้นเฮากินข้าวพี่น้องเอ้ยเพิ่นมายาวกินข้าวกินน้ำ กินแล้วแหละ
แต่เฮินเฮินแม่แม่ก็มาได้ลูกเออ
อึบ
ก็ก็ลูกลูกก็มาได้
โอ้เฮือนเจ้าบ่นี่
เออเฮินคอยทำงาน
โอ้ไม้คือหลายแท้
เอ๊ะ <laughs> ไม่ไรแล้ว
ไม้หลายเนาะ
เออไรแล้ว
ไม้มาได้ไสน่ะ
ไม่ไม่เธอฮะเฮ็ดเองฮะ
ไม้เฮ็ดเฮือนบ่
เออ
อ๋อคือหลายแท้ไม้เฮือนเจ้า
เออไร
คือว่าปั่นไม้ลูกเฮ็ดเฮือนนำแน่
คือว่าเขามาทุก พอนี้ พอนี่ทุกเอ็ดมาในพอนี่มาทุกเตดูเอ้ย
อ๋อ จักเบ้าหยังพี่น้องเอ้ยบ่ยาวกะ ฟังออกแน่บ่ออกแน่เนาะ
เออ ไปปั่นนี่ปั่นลูกเจอนี่พ่อนี่บ่ มาได้ลายเยอะเฮือนมัน
อืม
โอ้ยนี่อ่ะอ่ะโมมี่
โดยโดย เอาเอาเอาเดี๋ยวเราไปเอามีมาให้ก่อนเด้อซะเด้อ
เออ
จักอยู่บ่มี ต้มมี
เออต้มมีพวกต้มมีบ้า
เดี๋ยวไปเอามาให้เด้อ
เออ
เดี๋ยวสิไปเอามีมาให้ต้มกินกับข้าว
อืม อืม
<laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอันนี้ชอบยังจังโก้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาให้ถ่ายนี่เด้อเออเออเออ เราพังบ่รู้เรื่องปานใดพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเนาะ กะ ชนเผ่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮากะอดทนเอาพี่น้องเอ้ย งัว ผูกให้มันกินหยังอันนี้พี่น้องเอ้ยบ่มีหญ้าเฮาตองเนาะ โอ้ยขี้บาปงัวได้ข่อย ปะปะ อันนี้ มองเพิ่นทิ่มระเบิดตะกี้นะพี่น้องเอ้ยนี่ หมอยาวคิดว่าเด้ มองระเบิดตะกี้ได้เนาะ ไปเอามีมาให้แล้วต้มกินก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่เนาะสามสิบหลังคาพี่น้องเพิ่นว่า เป็นหมู่บ้านอันน้อยๆเวลามาเลี้ยงงัว แต่เฮือนซ่านกะ หลังใหญ่แน่หลังน้อยแน่เนาะพี่น้อง ผสมประสานกันไปพี่น้องเอ้ย ป้าบักหุง อ่า อ้าวพี่น้องเอ้ยจากทางบอดี้เพิ่นไปใส่เนาะ อ่าเห็นแต่รถ พอดีสามีไปเล่าก่อนพี่น้องเอ้ย ที่จะลงสีอ่ะแม่
ขอบใจ
โดยๆเดี๋ยวมีไปเพิ่นแค่นั้นเพิ่นต้มกินก่อนเนาะ ฝากเพิ่น อ่า ไปไปพี่น้องเอ้ย มี บ่หลายปานใดบ่ยาวกันเนาะ อ่า บ่หลาย ก็อยากแบ่งปันพี่น้องเอ้ย อ๋อมีเหือเนาะพี่น้องเนาะ อืม มีเหือยอมแต่มันล้มอยู่แหล้วพี่น้องเอ้ย โพดโพว่าล้ม อันนี้บ่ยาวกับบ่เคยเข้ามาจักเทื่อนะพี่น้อง บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ เมื่อวานเนี่ยเนาะ อ้าวเด้อ โอ้ ง่วงกินก็กล้วยเนาะ อ่าพี่น้อง หนาวเนาะ
เออหนาวลูกเอ้ย
สะเงียดสะเงียดพี่น้องเลย
แงดแงดลูกลูกเอ้ย
อ่า เอามี ไปต้มกินข้าวเด้อ
โอ้ย
โดย
โอ้ยลูกเอ้
อ่าเอาแม่เอา
ย
ต้มกินข้าว
โคตร
โดยอยู่บ้านนี่ เท่าไรนี่แม่
โอ้ยบ้านในค่ายดักบ้านนี่
เท่าไรนี่ ห่อหนึ่งนะ
<laughs> น่าเจ็บไม่ไป เออตั้งบ้านนี่นะ
โดย
มาขายบ้านนี่นะโอ้ในโอ้ที่ห้า ห้าพันหกพัน
ห้าพันหกพันพูนะ
เออนี่คุณ
โอ้
นี่มาขายในตลาดนี่ขายที่ห้าพันหกพันเออ
โอ้เพลงอยู่เนาะ
เออแพงในลูกเอ้ย
โอ
แพงเลย้
พอได้ต้มกับข้าวเด้อ
เออ
เอ่อเฮาก็มีบ่หลายแม่เอ้ย
เจ้าเจ้า เออเจ้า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 ลูกเอ้ย
ช่วยกันไปพี่น้องเอ้ย ไป เด้อ
เมื่อดีมีแห้งลูกเอ้ย
โดยโดยฟ้าลมเลย
โอ้ย
เออ
ง่วงค่อยค่อยนอนเลยนาวลูกเอ้ย นาวนาว
<laughs> หนาวเนาะแม่
เออนาว
สะเงียดสะเงียด
เออชะแงดชะแงดชะแงด
อ่ะต้มเกี๊ยวข้าวได้เถอะเด้อ
เออเจ้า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 
เอาเอาเอามีแต่เฮา อ่าขอตัวไปก่อนบัดนี้เนาะสู้ๆ
เจ้าเมื่อกินข้าวซะก่อนลูกเอ้ยที่เกินค่อยเจ้าเจ้า
<laughs> บอก เฮา
เจ้ากินข้าว
เฮากินแล้วแม่
เออ
เฮากินมาแล้วกินรอดเจ้าน่ะเนาะ
เออ
อ่ากินเลยกินเลย ไปสับพี่น้องเลย อ่า ลมผักลมนี่ดีพี่น้องเลย เรางัว มากินก้อยกล้วยบ่เนี่ย สบายดีพ่อ ไม่ยังคืองัวคือ เอามาผูกไว้พ่นแบบนี้ เจ็บขา อืมอันนั้นลุมยังลุมระเบิดบ่
เออระเบิดด้วย
ลุมระเบิดตะกี้บ่
เออสงคราม
เออพี่น้องเอ้ย ระเบิดตึมตะกี้เนี่ยอะตึม อืมป้าป้าป้าเนาะไปป้ากันได้เด้อประตูเด้อ หมอยาวเว้าแล้วต้องเป็นดุมระเบิดตะกี้พี่น้องเอ้ยที่เพิ่นทิ่มโยนลงตะกี้เนาะ อันนี้นะ อันนี้ หลุมระเบิดได้นี่ แต่กี้ให้เราเลย แต่ถึงมื้อนี้มัน บ่มีแล้ว เพิ่นเก็บกู้เบิดแล้วเนาะ ไปหาทางบอดี้ก่อน พี่น้องเอ้ย สวัสดีละ สบายดี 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 <laughs> แต่หัวเนาะ เออ ทางบอดี้เพิ่นกำลัง จะเตรียมเคลียร์ เรื่องห้องสีพี่น้องเอ้ย อ่า เอาเอาเอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวบ่ยาวไปจับกล้องให้ทางบอดี้เพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ อ่าต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เบิดคู่สู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของบ่ยาวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยบ่หยังบ่ถือบ่ต้องก็กราบขอโทษและขออภัยด้วยพี่น้องเด้อขอขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจ อยู่ดีมีแฮงเบิดคู่สู่ทุกคนพี่น้องเอ้ย อ่า เลาะเบิ่งอ่า หมู่บ้านก่อนเนาะ ไปก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บไม่ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะพี่น้องเนาะแล้วพบพ้อกับบ่ยาวในคลิปหน้าคลิปนี้ลาพี่ลาน้องลงเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี